เรียบร้อย total win เป็นที่เรียบร้อยฮะ53,100 บาท รับทรัพย์
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dragon Treasure Quest นะครับผมราชินีมังกรนะเกมนี้ทุกคน วันนี้บังบอสจะมาซื้อ scatter ให้ดูกันนะฮะ 7,500 ไม่พูดพร่ำทำเพลงจัดไป ผมได้มา4เลยนะทุกคนนะ คูณ15ฟรีเลยว่ะเกมนี้ยอดเลย สตาร์ท ใครที่กำลังมองหาเว็บเดิมพันที่แบบเล่นได้แล้วถอนได้จริงๆนะคือโอกาสได้เยอะๆต้องนี่เลย บอลลอน88ที่นี่ของแท้แน่นอนจ้ะ บอสอยู่กับเขามานานนะที่นี่เล่นได้ถอนได้เลยไม่ติดเงื่อนไข ฝากมาไม่เล่นก็ถอนได้นะทุกคนนะ โอเคโอ้โหไปละ5ตาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกคน ติดวายมาว่ะ ซึ่งเขาให้ติดคูณมาคูณเท่าไหร่2 2 2ฮะคูณ4 ฟีเจอร์เกมนี้ถ้าได้คือช่องจะขยายเรื่อยๆนะทุกคนนะ ยังได้อยู่ครับซึ่งเขาให้ อะไรคือสีม่วงๆคืออะไร คูณ3คูณ3นี่ไม่รู้ว่านับเป็นวายรวมหรือเปล่านะ โอเคไม่นับ บวกมา 2,485 บาท big win ไปที่เรียบร้อย ไปกันต่อฮะทุกคน scatter มาให้เสียวเล่นๆนะทุกคนนะ โอ้โหแถว2เสียดายจริงๆที่ไม่มาข้าวหลามตัดโอ้ยาวไปโน่นเลย ตัวคูณมันค้างไว้นะทุกคนนะเกมนี้ ยังได้อยู่ เรื่อยๆเลย โอ้แถว3ข้าวหลามตัดไม่มาครับทุกคน โอ้โหซื้อ scatter คราวนี้ เราจะขาดทุนนะทุกคนนะ แม่ ซึ่งเขาให้ฮะ โอเค สะสมตัวคูณไปคูณ11ยังได้อยู่อีก2ตาสุดท้าย ติดวายว่ะ ขอเป็นแพงนะทุกคนนะ โอ้โห ตัวคูณมาอีกคูณอีก2ตอนนี้คูณเรา11ก็คือเป็นหมื่นอะถ้าจบตรงเนี้ย กำไรอยู่นะทุกคนนะ เขาให้คูณ13 1,000คูณ13 13,000ทุกคน super mega win 13,325 บาท สุดยอดโหหน้าคล้ายทอเหมือนกันนะทุกคนนะ เหมือนเทพทอเลย ไป spin สุดท้าย เรียบร้อยฮะจบไปที่เรียบร้อย scatter ไป 7,500 กำไรทั้งหมด 16,395 บาท เป็นไง มันยังไม่พอมันยังไม่พอทุกคน ขออนุญาตปรับไปที่ bet ละพันแล้ว auto 10หมุนนะทุกคนนะไป auto 10หมุน let's go ไปไม้แรกไม้ละพัน วืดฮะไม้แรกวืดไป ไม้ที่2ไม้ที่2มาแล้ว เต็มแผงไหม โอ้โหมาให้เสียวเล่นๆนะไม้ที่3อันนี้ไม้ละพันนะทุกคนโอเค เข้า feature ไปในที่ไม้ละพันนะ รับทรัพย์แน่นอนไม้นี้ bet ละพันนะทุกคนนะโอ้โหไม่รับทรัพย์ไม่รู้จะพูดอะไรละ เปิดมาตัวคูณมาก่อนเลย คูณ4เก็บไว้ฮะโอ้โหไม่ได้ด้วย ตัวคูณหายมันออกมาแล้วคือเราไม่ได้นะคือไม่โดนตัวไหนเลยคือตัวคูณหาย ไม่ออกมาทิ้งออกมาทิ้งเฉยๆครับ เก็บคูณไว้ทุกคนตัวคูณมันค้างไว้นะ ลื่นๆนะทุกคนดูดิ ตัวคูณมาไหม โอ้โหคูณมาแต่มันไม่ได้ไงตัวคูณก็เลยทิ้งไปเลย ไม่มีประโยชน์แล้ว โอ้โหอันนี้ได้แน่นอนข้าวหลามตัดมารอแล้ว1 2 3เรียงเลย ติดวายมาด้วยตัวแทงซะด้วยสิ จึกจึกจึกคูณ10โอ้โห 4,800คูณ10 48,000ครับทุกคน mega win เป็นที่เรียบร้อยฮะ สุดยอด โอ้โห เอาเรื่องฮะเกมนี้ ซึ่งเขาให้ตัวคูณมาก่อน แต่มันไม่ออกไงมันไม่ได้ตัวคูณก็หายไปเห็นไหมไม่มีประโยชน์แล้วทุกคน โอเคแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็กำไร แน่ โอ้โหสุดท้ายแล้วทุกคนนะ โอเคฮะจบเป็นที่เรียบร้อย total win เป็นที่เรียบร้อยฮะ 53,100 บาทรับทรัพย์ ยอดบอล โอเค auto 10 ทีเรายังไม่จบนะ ยังได้อยู่ครับอีก5รอบทุกคนนะ อีก5รอบแล้วพอเลย ได้อยู่ฮะ หากได้ช่องจะขยายขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน มันจะยาวขึ้นเรื่อยๆนี่ไง ข้าวหลามตัด ไปกันต่อ โอเค อีก2หมุนสุดท้ายอ่ะ ยังได้อยู่นะ โอเคสุดท้ายแล้วทุกคน เฮ้ยยังว่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดยังเหลืออีกหนึ่งนะทุกคน ไป โอเคฮะจบเป็นที่เรียบร้อย ซื้อ scatter 7,500 กับ auto อีก10หมุน ในทุน 10,000 บาท ใครที่เล่นเว็บเดิมแม่งไม่เคยกำไรนะเปลี่ยนมาเล่นที่บาลอน88ลองดูทุกคนไม่เสียหาย เปิดรับอะไรสิ่งใหม่ๆดูฮะ เล่นที่นี่ไม่มีผิดหวังทุกคนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ